พระราหู เทพแห่งเงา ผู้กลืนแสงและลิขิตชะตา ก่อนมีวันกับคืน เคยมีเพียงแสง จนกระทั่งเทพแห่งเงาเกิดขึ้น ผู้ที่กลืนกินแม้กระทั่งแสงสว่าง และลิขิตชะตาให้ผกผันในเงามืดมิด เรื่องราวของพระราหูไม่ใช่เพียงตำนานโบราณ หากแต่เป็นภาพสะท้อนของความเปลี่ยนแปลง ความมืดมิด และแสงสว่างในชีวิตของมนุษย์ทุกคน เขาคือเทพเจ้าแห่งเงา ผู้ซึ่งพลังอำนาจของเขาได้ส่งผลกระทบต่อทั้งจักรวาลและจิตวิญญาณของผู้คนนับแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน สารคดีเรื่องนี้จะนำพาทุกท่านดำดิ่งสู่ห้วงลึกของตำนาน คลี่คลายปริศนา และสำรวจพลังอันลี้ลับของพระราหู ผู้ที่สามารถพลิกผันชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในชั่วพริบตา ต้นกำเนิดของเงา ตำนานแห่งการช่วงชิงอมฤต ในอดีตกาลอันไกลโพ้น เมื่อจักรวาลยังคงอยู่ในสภาวะแห่งการก่อกำเนิด ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีแสงจันทร์ มีแต่เพียงความว่างเปล่าและพลังงานบริสุทธิ์ จนกระทั่งตำนานแห่งพระราหูได้ถือกำเนิดขึ้น ตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระราหูไม่ได้เป็นเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่เป็นอสูรที่มีฤทธิเดชผู้หนึ่ง นามว่าสิงหิกะ หรือที่รู้จักกันในชื่อราหู เรื่องราวการกำเนิดของเขานั้น ผูกพันกับการกวนเกษียรสมุทรเพื่อสร้างน้ำอมฤต ซึ่งเป็นน้ำทิพย์ที่จะมอบความเป็นอมตะให้แก่ผู้ที่ได้ดื่มกิน ในครั้งนั้น เหล่าทวยเทพและอสูรต่างร่วมแรงร่วมใจกันกวนน้ำในมหาสมุทรนม เพื่อให้ได้มาซึ่งน้ำอมฤต หลังจากที่น้ำอมฤตได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว พระวิษณุเทพหรือพระนารายณ์ทรงแปลงกายเป็นนางโมหินี ผู้เลอโฉม เพื่อล่อลวงเหล่าอสูรและแจกจ่ายน้ำอมฤตให้แก่เหล่าทวยเทพก่อน แต่ด้วยความฉลาดแกมโกง พระราหูได้ปลอมตัวเป็นเทพ แทรกตัวเข้าไปในหมู่เทพ และแอบดื่มน้ำอมฤตเข้าไปเพียงอึกเดียว ทว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งประทับอยู่ณที่นั้นได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงรีบไปฟ้องพระวิษณุเทพ เมื่อทรงทราบความจริง พระวิษณุเทพทรงพิโรธเป็นอย่างยิ่ง จึงใช้จักรสุดทันตัดศีรษะของพระราหูขาดสะบั้นลงทันที แต่เนื่องจากพระราหูได้ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว ร่างกายส่วนศีรษะของเขาจึงไม่ตาย และยังคงมีชีวิตอยู่ตลอดไป ด้วยความแค้นเคืองที่พระอาทิตย์และพระจันทร์เป็นผู้ฟ้องความ ทำให้ศีรษะของพระราหูได้กลายเป็นเทพแห่งเงา ผู้คอยจ้องจะกลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่เสมอ เมื่อใดที่พระราหูแสดงฤทธิ์กลืนกินดวงดาวทั้งสองเราก็จะเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคา อันเป็นที่มาของความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราหูมาจนถึงปัจจุบัน
ราหูในพุทธศาสนาผู้บิดเบือนจิตใจ เรื่องราวของพระราหูไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเท่านั้น หากแต่ยังปรากฏอยู่ในพระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน โดยในคัมภีร์ไตรภูมิ พระราหูถูกจัดอยู่ในประเภทอมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอสูรชั้นสูง ซึ่งมีฤทธิเดชและอิทธิพลต่อจิตใจของผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง ในทางพุทธศาสนา พระราหูมิได้ถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าผู้ร้ายกาจที่สร้างภัยพิบัติโดยตรง แต่เป็นเสมือนพลังงานแห่งความลุ่มหลงและการบิดเบือนจิตใจ อิทธิพลของพระราหูจะแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของผู้คน ทำให้เกิดความหลงผิด หลงระเริงในกิเลส ตัณหา และความมืดบอด มนุษย์ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของพระราหู มักจะตัดสินใจผิดพลาด ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองและผู้อื่น โดยไม่รู้ตัว มีตำนานเล่าว่า พระพุทธเจ้าเคยมีพระบัญชาให้พระอินทร์ไปปราบพระราหูในคัมภีร์ไตรภูมิ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า แม้แต่พระราหูผู้มีฤทธิเดชก็ยังคงอยู่ภายใต้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ อิทธิพลของพระราหูในทางพุทธศาสนาจึงไม่ได้เป็นเรื่องของโชคร้ายหรือเคราะห์กรรมที่แก้ไขไม่ได้ หากแต่เป็นบททดสอบจิตใจให้มนุษย์ได้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง และพยายามหลุดพ้นจากวังวนแห่งกิเลส ตัณหา และความมืดบอดทั้งปวง ดังนั้น พระราหูในมุมมองของพุทธศาสนาจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมืดมิดในใจ ที่มนุษย์จะต้องเผชิญหน้าและเอาชนะให้ได้ ด้วยการยึดมั่นในศีลธรรม ปัญญา และการเจริญภาวนา เพื่อให้จิตใจหลุดพ้นจากอวิชชาและความหลงผิดทั้งปวง พลังของพระราหู ทั้งมืดและเปลี่ยนชีวิต พลังอำนาจของพระราหูนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนมาทุกยุคทุกสมัย เขาคือสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เป็นพลังที่สามารถพลิกผันชะตาชีวิตของมนุษย์ได้ในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นในด้านดีหรือด้านร้ายก็ตาม เมื่อพระราหูโคจรทับดวงชะตาของผู้ใด เชื่อกันว่าบุคคลนั้นอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต บางคนอาจประสบกับความล้มเหลวอย่างฉับพลัน สูญเสียทรัพย์สินเรืองทอง ล้มละลาย หมดสิ้นทุกสิ่ง หรือเผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่คาดคิด เหมือนชีวิตถูกกลืนกินด้วยเงามืด แต่ในทางกลับกัน บางคนกลับได้พบกับโอกาสที่ไม่คาดฝัน กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ถูกหวยรางวัลใหญ่ ได้รับมรดก หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดด พระราหูจึงเปรียบเสมือนเงาดำที่ทดสอบศรัทธา เขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่นำพาความโชคร้ายมาให้ แต่ยังเป็นพลังที่ผลักดันให้มนุษย์ได้เรียนรู้ ปรับตัว และเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ในชีวิต ผู้ที่สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่พระราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตาไปได้ มักจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยการเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต ความเชื่อนี้ทำให้ผู้คนต่างให้ความสำคัญกับการบูชา และพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระราหู เพื่อขอพรให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย และเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต เพราะไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือด้านสว่าง พลังของพระราหูย่อมเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในวิถีชีวิตและความเชื่อของผู้คน เครื่องรางพระราหู อาถรรพ์ปัดเคราะห์ เสริมบารมี ด้วยความเชื่อในพลังอำนาจของพระราหูที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของมนุษย์ได้ทำให้เกิดการสร้างเครื่องรางและวัตถุมงคลที่เกี่ยวข้องกับพระราหูขึ้นมากมาย เพื่อใช้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ปกป้องคุ้มครอง และเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้บูชา เครื่องรางพระราหูที่ได้รับความนิยมมีหลายรูปแบบ เช่น พระราหูแปดกร เป็นรูปเคารพของพระราหูในลักษณะที่มีแปดกร ถืออาวุธต่างๆ ซึ่งแต่ละกรจะสื่อถึงพลังอำนาจและการปกป้องที่แตกต่างกัน เชื่อกันว่าการบูชาพระราหูแปดกรจะช่วยป้องกันภัยอันตราย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และนำพาโชคลาภมาให้ พระราหูกะลาตาเดียว เป็นเครื่องรางที่ทำจากกะลามะพร้าวที่มีรูเดียว ซึ่งถือเป็นของหายากและมีความขลังในตัว เชื่อว่ามีพุทธคุณในการช่วยป้องกันคุณไสย แก้เคราะห์ร้าย เสริมดวงชะตา และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ พระราหูเนื้อผงดำ เป็นพระเครื่องที่สร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์สีดำ เช่น ผงถ่าน ผงธูป ดินเจ็ดป่าช้าเป็นต้น ผสมรวมกันแล้วกดพิมพ์เป็นรูปพระราหู เชื่อว่ามีพลังในการคุ้มครองป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งอัปมงคล และเสริมดวงให้เข้มแข็ง ยันราหูและพยัญลงคาถาปัดเคราะห์กลางคืน เป็นแผ่นยันที่ลงอักขระเลขยันและคาถาที่เกี่ยวข้องกับพระราหู เชื่อกันว่ามีพุทธคุณในการช่วยสะเดาะเคราะห์ ป้องกันภัยอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยที่เกิดจากอิทธิพลของพระราหูในช่วงกลางคืน ความเชื่อหลักของผู้ที่พกพาเครื่องรางพระราหูคือ การแคล้วคลาดจากการล่มจม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงิน การงานหรือชีวิตส่วนตัว นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า เครื่องรางเหล่านี้จะช่วยเสริมอำนาจบารมี เมตตามหานิยม และช่วยให้ผู้บูชาประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา แต่การพกพาและบูชาเครื่องรางพระราหูนั้น ควรทำด้วยความศรัทธาและความเข้าใจในหลักธรรม เพื่อให้เกิดผลดีอย่างแท้จริง
พิธีกรรมบูชาราหู เสริมเงาในชะตา พลิกผันเคราะห์ร้าย เพื่อให้พลังของพระราหูส่งผลดีต่อชีวิต และช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลต่างๆ ผู้คนจึงนิยมประกอบพิธีกรรมบูชาพระราหู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่พระราหูมีการโคจรย้ายราศี หรือในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา และจันทรุปราคา ซึ่งเชื่อว่าเป็นช่วงที่พระราหูมีอิทธิพลต่อดวงชะตามากที่สุด พิธีการการบูชาพระราหูนั้นมีลักษณะเฉพาะที่น่าสนใจ มักจะกระทำกันในเวลากลางคืน โดยมีของดำแปดอย่างเป็นเครื่องสักการะบูชา ซึ่งจำนวนแปดนี้สื่อถึงกำลังของพระราหู เครื่องบูชาดำแปดอย่างที่นิยมใช้ได้แก่ เหล้าดำ สื่อถึงความมึนเมา ความลุ่มหลง หมูดำ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ไข่เยี่ยวม้า สื่อถึงการเปลี่ยนแปลง กาแฟดำ สื่อถึงความเข้มแข็ง ข้าวเหนียวดำ สื่อถึงความเหนียวแน่น มั่นคง ถั่วดำ สื่อถึงความเจริญงอกงาม เฉาก๊วย สื่อถึงความราบรื่น เย็นใจ องุ่นดำ สื่อถึงความมั่งคั่ง นอกจากของดำแปดอย่างแล้ว ผู้บูชายังต้องเตรียมธูปดำแปดดอก หรือตามกำลังของพระราหูในแต่ละช่วงเวลา และเทียนดำสองเล่มหรือตามกำลัง จุดถวายพร้อมกับสวดมนต์คาถาบูชาพระราหู โดยนิยมสวดการณียเมตตาสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สอนให้แผ่เมตตา เพื่อปรับจิตใจให้สงบและเป็นกุศล ก่อนจะสวดบทพระราหู เพื่อขอพรและปัดเป่าเคราะห์ร้าย จุดประสงค์หลักของพิธีบูชาราหูคือ การขอขมาลาโทษต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อลดทอนอิทธิพลด้านลบของพระราหู และขอให้พระราหูช่วยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง และนำพาความสำเร็จมาให้แก่ชีวิต พิธีนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การขอพร แต่เป็นการแสดงความเคารพและการยอมรับในพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ และการพยายามปรับตัวให้อยู่ร่วมกับพลังเหล่านั้นได้อย่างสงบสุข เรื่องเล่าที่ว่า เมื่อชายคนหนึ่งไหว้ราหู แล้วเปลี่ยนทั้งชีวิต เรื่องราวของผู้คนจำนวนมากที่ได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หลังจากการบูชาพระราหู ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันอย่างแพร่หลาย เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นที่กล่าวขวัญ คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในชีวิต ชายผู้นี้เคยมีฐานะร่ำรวย ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่ด้วยความประมาทและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เขาต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ทำให้กิจการล้มละลาย หมดสิ้นทุกสิ่งอย่าง ร่างกายซูบผอม จิตใจห่อเหี่ยว ไร้ซึ่งความหวัง เขาคิดว่าชีวิตของตนเองคงไม่สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกแล้ว ในขณะที่ชีวิตกำลังดำดิ่งสู่จุดต่ำสุด เพื่อนคนหนึ่งได้แนะนำให้เขาไปบูชาพระราหู ในคืนราหูย้ายราศี แม้ในตอนแรกเขาจะไม่ได้เชื่อเรื่องโชคลางมากนัก แต่ด้วยความสิ้นหวัง เขาจึงตัดสินใจลองทำตามคำแนะนำนั้นอย่างตั้งใจ เขาเตรียมของดำแปดอย่าง จุดธูปแปดดอก สวดคาถาบูชาพระราหูด้วยจิตใจที่แน่วแน่ และตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ชีวิตของเขากลับมาดีขึ้น หลังจากพิธีบูชาพระราหูผ่านไปไม่นาน สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ชายผู้นั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ซึ่งเป็นเงินก้อนมหาศาลที่พลิกชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในทันที เงินก้อนนั้นไม่เพียงพอที่จะปลดหนี้สินทั้งหมด แต่ยังเป็นทุนรอนให้เขาสามารถมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้อีกครั้ง และด้วยบทเรียนจากความล้มเหลวในอดีต เขากลับมาบริหารธุรกิจอย่างรอบคอบและประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว เรื่องราวนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายร้อยหลายพันเรื่องที่เล่าขานกัน ถึงปาฏิหาริย์และพลังอำนาจของพระราหู ไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญ โชคชะตา หรือพลังแห่งศรัทธา เรื่องราวเหล่านี้ได้ตอกย้ำให้เห็นว่า อิทธิพลของพระราหูไม่ใช่เพียงแค่ความมืดมิดเท่านั้น แต่ยังเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เป็นพลังที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตให้กลับมามีหวังได้อีกครั้ง แล้วคุณล่ะ เคยเผชิญด้านมืดของชีวิต จนเกือบพังไหม เคยรู้สึกเหมือนถูกโชคชะตากลั่นแกล้ง หรือถูกพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น ฉุดรั้งคุณไว้ในเงาดำหรือไม่ ถ้าเห็นเงาเคลื่อนผ่านกลางจันทร์โดยไม่มีคราด จงรู้ไว้ว่า บางที พระราหูกำลังจ้องมองคุณอยู่ และอาจกำลังทดสอบศรัทธาของคุณอยู่ก็เป็นได้ ตำนานของพระราหูยังคงดำเนินต่อไปในทุกยุคทุกสมัย เป็นเครื่องเตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และพลังอำนาจที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรายึดมั่นในความดีงาม และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ เพราะแม้ในความมืดมิดที่สุด แสงแห่งความหวังก็ยังคงรอคอยที่จะปรากฏขึ้นเสมอ ด้วยพลังของพระราหู ผู้กลืนแสงและลิขิตชะตา